เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ ที่เพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอยหกสิบแปดก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีนะคะ วันนี้นะคะมีรถ Toyota Vigo Champ นะคะ สีขาวมุก สี่ ประตูนะคะเป็นตัว Prerunner เกียร์ manual วันนี้มีมานำเสนอแล้วก็มารีวิวให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้บอกเลยว่าได้ความคุ้มแน่นอนคันนี้ได้ไปแล้วนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดอยากได้รถราคาเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋านำมารีวิวให้เลยนะคะ วันนี้ก็ อยู่กับพี่วีโก้ของเรานะคะสำหรับพี่วีโก้ของเรานะคะคันนี้เป็นปี สองพันสิบสาม นะสำหรับ เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋าที่กดติดตามอยู่นะคะหรือว่า เอฟ ซี บริษัทเพชรยนต์ทุกท่านนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยค่ะบอกเลยว่าคันนี้นะคะใครจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะชั่วโมงนี้ถือว่าคุ้มนะคะเพราะว่าได้รถสภาพเกรด เอ นะคะซึ่งคันนี้นะคะบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะยกเว้นแค่เพียงตัวล้อนะคะซึ่งเจ้าของเดิมติดตั้งล้อแม็กเพิ่มเติมเข้ามานั่นเองนะคะสำหรับนะคะค่าตัว สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนี้นะคะสำหรับคนที่ฟรีดาวน์นะคะคันนี้ผ่อนแค่ แปดพัน เท่านั้นนะคะเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดมารอบคันรถกันเลยนะคะลืมบอกไปว่าตัวนี้เป็นตัว สองจุดห้า อี นะคะใครจะซื้อสดนะคะขับกลับได้เลยเดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะส่วนเล่มเราจัดการให้รอรับที่บ้านได้เลยนะคะอ่ะมาดูความสวยกันบ้างนะคะคันนี้น่าสนใจยังไงเนาะคันนี้นะคะได้ไฟ multi เออไม่ใช่ไฟ multi สิ ไฟฮาโลเจนนะคะโคมไฟค่อนข้างสวยนะคะเพราะว่าคันนี้น่ะบอกเลยว่าตอนเข้ามาใหม่นะคะมีจองไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะเพียงแต่ว่าอนุมัติแล้วนะคะอ่าลูกค้ามีปัญหานิดหน่อยนะคะก็เลยไม่สามารถมารับรถได้นะคะคันนี้ก็เลยหลุดจองมานะคะคันนี้ไฟหน้าสวยๆใสๆนะคะเพราะว่าใช้งานน้อยมาแค่แสนสามแล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะมาครบพร้อมใช้งานนะคะกระจังด้านหน้า สวยๆเดิมๆนะคะของแท้บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมนะคะทั้งคันแล้วก็ทะเบียนนี้นะคะสามขอไข่ฮอนหกหกศูนย์หกสี่นะคะซึ่งเป็นรุ่นที่ขายดีมากนะคะสำหรับอ่า Toyota Vigo Champ คันที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวไปเมื่อวานนะคะสีบอลเงินไหมอ่ะนะคะกับน้องตะกล้องที่รีวิวไปลงไปเมื่อวานเลยพอ ตกมาไม่ถึงสองชั่วโมงติดจองไปเรียบร้อยนะคะอันนี้ขายดีจริงๆนะคะแล้วใครที่ชื่นชอบในความเป็นสีขาวนะคะคันนี้ก็รีบโทรเข้ามานะคะก่อนที่จะขายไปอีกนะคะที่นี่ขายดีมากนะคะสำหรับรถนะคะของเราทุกรุ่นเลยนะคะกระบะก็ขายดีเช่นกันนะคะซึ่งได้ความสวยความเดิมนะคะคุณภาพแล้วก็ราคาไม่แรงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างของตัวรถกันบ้างนะคะคันนี้ได้อะไรบ้างนะ คันนี้เจ้าของเดิมนะคะใส่แม็กนะคะมาให้เท่ๆแบบนี้เลยนะคะมาพร้อม อาร์ สิบแปด นะคะตัวนี้ได้เป็นตัวสีดำนะคะลายแม็กสีทูโทนสีดำตัดกับสีเงินเมทัลลิกนะคะแล้วก็ดุมตรงกลางเป็นสีฟ้านะก็ได้สวยๆเก๋ๆไปเลยสำหรับคนไหนที่มองหารถกระบะสี่ประตูผ่อนแค่ แปดพัน นะคะวันนี้น้องจ๊ะจ๋าก็มีมาให้เนาะแล้วก็ที่สำคัญก็ได้อ่า อ่าล้อแม็กนะคะใหม่ๆไปเลยนะ สวยนะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ สีขาวกับสีดำนะคะ ถือว่าลงตัวและน่าสนใจนะคะ ส่วนด้าน ใต้ซุ้มล้อนะคะ นะคะ สภาพสวยๆเดิมๆก็คือ น็อตทุกตัวไม่มีขยับเลยนะคะ ก็สื่อให้เห็นว่ารถคันนี้นะคะ โครงสร้างเดิมของแท้นะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ สีนะคะ สังเกตว่ารถที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวให้ดูทุกคันนะคะ สภาพเนี่ยจะพร้อมใช้งานแล้วก็สภาพสวยกริบนะคะ สมกับค่าตัวแล้วก็สมกับคุณภาพนะคะสำหรับราคานี้นะคะ สีขาวนี้นะคะ บอกเลยว่าทั้งทั้งคันเนี่ยคือขาวโรงงานนะ เป็นสีขาวโรงงานนะคะ ก็อาจจะมีเก็บเก็บงานมาบ้างบางจุดเท่านั้นนะคะ ส่วนตัวฟิล์มคันนี้นะคะ ติดมาให้แล้วนะ ขนาดหน้า สี่สิบ รอบคัน หกสิบ นะคะ ติดตั้งมาให้แล้ว แล้วก็กันศาสตร์มีมาให้หมดเลยนะคะ คันนี้ตอบโจทย์ยังไงนะคะ ตอบโจทย์เลยนะคะ ด้วยความที่เป็นตัว วีโก้นะคะ แล้วก็เป็นตัว สองจุดห้า อี นะคะ ฟังก์ชันก็ถือว่าให้มาเยอะแล้วนะคะ แล้วก็ราคาถูกสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ถือว่าไม่แพงนะ ถือว่าไม่แพง ใครคิดเยอะนะคะ บอกเลยว่าไม่ทัน แล้วก็ที่สำคัญก็ ตอนนี้ขายดีมากๆนะคะ ค่อนข้างจะสภาพใหม่เอี่ยมนะคะ หนึ่งเลยนะคะทำมาค้าขายก็ได้นะคะ จะนั่งสะดวกสบายเหมือนเก๋งก็ได้ เพราะว่ามีตั้งสี่ประตูนะคะ คันนี้นะคะ ให้เห็นความสวยความเดิมนะคะ ที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวนะ ก็คือเป็นรถบ้านแหละนะคะ เป็นรถบ้านเลยนะคะ คันนี้นะคะ ถ้าเป็น Toyota Vigo Champ ถ้าเป็นรถหน่วยงานนะคะ ก็จะเป็น Revo ซะส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเป็น Vigo Champ มาในช่วงนี้ก็จะเป็นรถบ้านเลยนะคะ ก่อนที่เราจะรับเข้ามานะคะ ต่อให้เป็นรถบ้านก็มีการเช็คแล้วเช็คอีก ตรวจแล้วตรวจอีกนะคะ เพราะว่าถ้าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเราไม่นำเข้านะคะ ในส่วนตัวของด้านท้ายนะคะ ไฟดวงไฟตาที่สามตรงนี้นะคะ สามารถใช้งานได้ปกตินะ แล้วก็ ที่เปิดฝาท้ายโครเมียมอ่ะมาดูสภาพ liner นะคะ สภาพ liner ก็คือเดิมๆเนี่ยนะคะสังเกตว่ากระบะคันนี้นะคะ ไม่ได้ผ่านการบรรทุกหนักนะคะ สังเกตยังไงนะคะน้องจ๊ะจ๋านะ ก็ดูจาก liner นะ สภาพ liner นะ คันนี้รถปี สองพันสิบสาม ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสาม ผ่านไป สิบ ปีเนี่ยคะผ่านไป สิบ ปี สิบ ปีไหมใช่ใช่สิบ ปีนะคะ สภาพ liner ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ยังไม่ชำรุดเลย สภาพค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบนะคะ ไม่เสื่อมสภาพเลยนะคะใครเอ่อรถคันรถกระบะทุกคันนะคะ ของที่นี่นะ บอกเลยตอนนี้ ยังไงก็คุ้มนะคะ ตอนนี้ของเราบริษัทเพชรยนต์บริษัทยุทธคานะคะ แว่วๆมานะคะ ว่าตอนนี้ไต่ขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะ ของวงการยุทธคาแล้วนะคะสำหรับรถของเรานะคะ การการันตีนะคะ การคัดเกรด การคัดกรองรถเข้ามานะคะ รับรองคุณภาพนะคะ ทีมงานของเรานะคะ สุดยอดแน่นอนนะคะ ที่นำเข้าอ่ามาดูภายในกันนะคะ สภาพภายในนะคะ สภาพรถไม่ช้ำเลยนะคะ สภาพรถไม่ช้ำนะคะเพราะว่าเราเน้นสภาพเดิมนะคะเข้ามาแบบนี้ตั้งขายแบบนี้แหละนะก็แค่สปามันก็เลยดูใหม่นะคะเจ้าของคนต่อไปเอาไปบำรุงรักษาดูแลต่อได้เลยนะพวงมาลัยตัวนี้นะคะคือของแท้ standard เลยนะคะของเดิมๆนะคะ สังเกตรอยพวงมาลัยไม่มีถลอกเลยนะคะคอนโซลตรงกลางนะคะรวมไปถึงระบบวิทยุระบบอ่า แอร์นะคะแล้วก็ เกียร์นะคะสภาพเดิมสภาพสวยนะคะนี่คือสภาพรถไม่ชำรุดของจริงนะคะดูง่ายๆแหละเนาะ รถไม่ชำรุดไม่ช้ำก็คือสภาพจะสมบูรณ์แบบมากที่สุดนะคะจะไม่ค่อยเสื่อมโทรมตามอายุการใช้งานเลยเพราะว่าเจ้าของเดิมก็เหมือนจ๊ะจ๋าบอกไปก็ค่อนข้างจะดูแลรักษาดีเนี่ยค่ะเบาะนะคะตัวตัวของเบาะเนี่ยก็ได้เป็นเบาะหนังสีครีมซึ่งตัวเบาะเนี่ยก็อยู่ในสภาพเนี่ยเห็นไหม คือเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะนะคะถ้าบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเวอร์ไปนะคะก็สภาพขนาดนี้นะคะกับราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะ ใครที่ไม่ได้ซีเรียสติดเรื่องปีเรื่องเรื่องแบบว่าตามกระแสค่านิยมใหม่ๆก็ เอาพอไว้ใช้งานนะคะวิ่งทำมาหากินนะคะถ้าเอาไปลุยนะคะก็ต้องไม่ไม่ค่อยเสียดายมากเท่าไหร่เพราะว่ารถค่อนข้างจะ ราคาไม่แรงแล้วก็สภาพดีนะคะใช้งานได้อีกสิบปียาวๆนะคะอ่ามาดูในส่วนของ สภาพนะคะของ ด้านหลัง อ่าด้านเบาะด้านหลังนะคะ โลโก้คำว่า Vigo นะคะติดอยู่เนี่ยค่ะ สวยมากนะคะไม่ช้ำเลยนะคะ headroom ก็สะอาดสะอ้านเหมือนกันนะคันนี้นะคะใหม่ทั้งหมดเลยนะ ให้ลูกค้ามาดูรถตัวจริงที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะน้องจ๋ายินดีคอย support และรอต้อนรับนะคันนี้ยังไม่ติดจองนะคะคันนี้ไม่ติดจองแต่คันที่รีวิวรีวิวไปเมื่อวานนะคะก็ติดจองไปเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ทันน่าจะรับรถวันอาทิตย์นี้โอ้โหเซลล์ของเราค่อนข้างจะเยอะแล้วก็รถขายดีเนี่ยค่ะมาไวไปไวของจริงนะคะ มาไวไปไวของจริงนะคะขึ้นอยู่กับว่าจังหวะที่เราเปิดคลิปไม่เห็นคันนี้หรือเปล่านะคะถ้าอยากให้เห็นทุกคันแล้วก็ทันเหตุการณ์นะคะทันรถเข้าใหม่นะคะน้องก็จะแนะนำให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะคะแจ้งเตือนไว้นะคะราคาแจ้งไปเลยนะคะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะผ่อน แปดพัน ซึ่งนะคะจะจ๋าลืมบอกไปนะคะในกรณีจัดไฟแนนซ์นะคะในกรณีจัดไฟแนนซ์ลูกค้าเก็ตกูดนะคะลูกค้าเครดิตดีนะคะบอกเลยปีสิบสามดอกเบี้ยนะคะสามารถขอได้นะคะ สามจุดเก้าเก้า นะคะตัวนี้นะคะขึ้นอยู่กับอาชีพนะคะของลูกค้าและรายได้คันนี้รายได้แค่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะเช่าซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำเลยนะคะในส่วนของเครื่องยนต์นะคะตัวนี้นะคะเป็นเชื้อเครื่องยนต์เชื้อเพลิงดีเซลนะคะขนาดเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะเป็นสายพานนะคะเป็นสายพาน timing อยู่นะสายพาน timing ก็ยังใช้งานได้อยู่นะก็เอาไปดูแลรักษาต่อได้เลยเปลี่ยนไม่แพงหรอกเนาะก็ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะคะของเราเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะคะยังใช้งานได้อีกนะคะประมาณ สองแสน โลค่อยไปเปลี่ยนเนาะ อ่ะมาดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์นะคะ สภาพแบตเตอรี่นะ สภาพแบตเตอรี่ตัวนี้นะคะยัง ใช้งานอยู่ได้อยู่ปกตินะคะ โครงสร้างนะคะของเครื่องยนต์นะคะไม่ว่าจะเป็นรอยซีลทางมะพร้าวนะคะ หรือว่าตัวน็อตหรือว่าตัวรอยแต้ม mark จากโรงงานนะคะ ยังอยู่สภาพเดิมเครื่องยนต์แห้งนะคะ ไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องนะคะ ให้น้องตากล้องดูเลยเครื่องยนต์เนี่ยเป็นของ standard โรงงานของเดิมๆมากับรถเลย มาจากป้ายแดงมาจากโรงงานเลยนะคะ เห็นสภาพความสวยความเดิมนะคะ ใหม่สวยนะคะน่าใช้งานแบบนี้นะคะ ต้องรีบตัดสินใจเลยนะ ก็ให้น้องจ๊ะจ๋าช่วยเหลือด้านใดนะคะ อยากให้ รีวิวด้านจุดไหนเป็นพิเศษนะคะ ตรงนี้น้องจ๊ะจ๋าคอย support แล้วก็ให้มีมีคำตอบให้ลูกค้าทุกคำถามแน่นอน นะคะ ทั้งซื้อสดทั้งจัดไฟแนนซ์นะคะ กรณีนี้ถ้าลูกค้าไม่สะดวกเดินทางมาดูรถด้วยตัวเองนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาหาน้องจ๊ะจ๋าหรือเบอร์โทรให้ไว้ด้านล่างนะคะ ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ บอกว่าอยู่ต่างจังหวัดเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่ได้ไหมส่งรถสไลด์ให้ได้ไหมนะคะ ตรงตรงนี้นะคะ มีบริการน้องจ๊ะจ๋ามีบริการให้ถึงหน้าบ้านนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ แต่ถ้าอยู่ใกล้มีนบุรีที่เพชรยนต์นะคะ ถนนเสรีไทยซอยหกสิบแปดนะคะ ถือก่อนจะถึงสี่แยกมีนบุรีแค่ห้าร้อยเมตร ก็เข้ามาดูรถก่อน เข้ามาจัดไฟแนนซ์ ถ้าเครดิตดีอนุมัติไวภายใน สิบห้า นาทีนะคะเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ น้องจ๊ะจ๋าบอกเลยว่ารีบโทรเข้ามาสอบถามไว้ก่อนนะคะ ก่อนคันนี้จะขายไปเหมือนคันที่เมื่อวานรีวิวไปนะคะ น้องจ๊ะจ๋าบอกเลยว่าโอ้โหเสียดายนะคะ เพราะว่าเซลล์ของเราขายออนไลน์ทั่วประเทศเลยนะคะ แล้วตอนนี้ก็เป็นอันดับหนึ่งนะคะ ของคุณภาพรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ เอ้ยยังไม่ยังไม่ในประเทศไทยนะคะ แต่คุณภาพอันขึ้นอันดับหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้ ฝากไว้ด้วยค่ะนะคะ เอฟ ซี ของน้องจ๋าที่น่ารักเลยนะ ก็ได้รถคุณภาพดีนะคะ คุ้มค่าคุ้มค่าคุ้มราคาและก็ความสบายใจนะคะ รับรองยังไงก็ไม่ผิดหวังนะคะสำหรับวันนี้น้องจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ